สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันในรายการเมาท์มอยซอยข่าวค่ะ ดิฉันวุ้นชมพูนุชค่ะ
ดิฉันเฟิร์นธนัทพรค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะพี่เฟิร์นเราอยู่ที่สวนจัดแสดงไหนคะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ส่วนจัดแสดงของฮิปโปโปเตมัสนั่นเองค่ะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าฮิปโปใหญ่นั่นเองค่ะพี่วุ้น
โอ้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะพี่เฟิร์นว่าฮิปโปโปเตมัสใหญ่นะคะ เป็นลักษณะยังไง
ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนจัดแสดงของฮิปโปโปเตมัสนะคะ จะอยู่ทางด้านหลังของเราเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เฟิร์นคะฮิปโปโปเตมัสนะคะเขาเป็นสัตว์จากทวีปไหนคะพี่เฟิร์น
ฮิปโปโปเตมัสนะคะ พื้นที่กระจายพันธุ์ของเขานะคะ พี่วุ้นจะอยู่ที่ทวีปแอฟริกาทางด้านตะวันออกนั่นเองค่ะ และอยู่ทางใต้ของทวีปด้วยนะคะพี่วุ้น
แล้วเขากินอะไรเป็นอาหารคะพี่เฟิร์น
อาหารที่เขากินนะคะ เห็นตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ พี่วุ้นเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารค่ะ นอกจากพืชแล้วนะคะ ก็จะกินพืชน้ำค่ะ ใบไม้ ผลไม้แล้วก็พืชผลต่างๆ นั่นเองค่ะพี่วุ้น
โอ้โห ตัวใหญ่ไม่เบาเลยนะคะพี่เฟิร์นฮิปโปโปเตมัสนะคะเหมือนไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เหมือนไหมคะพี่วุ้นเหมือนไหมใกล้เคียงแล้วนะคะพี่วุ้นอีกนิดนึงนะคะ
<laughs> เหมือนไหม แหมอย่าบูลลี่กันสิคะพี่เฟิร์นไม่น่ารักเลยนะไม่น่ารักเลย
<laughs> อีกนิดนึงนะคะจะเท่ากันแล้วนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจบรายการในวันนี้ค่ะ ก็อยากให้พี่เฟิร์นนะคะประชาสัมพันธ์ถึงการท่องเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นของเรานิดนึงค่ะพี่เฟิร์น
โอเคค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มีความสนใจที่จะเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ สถานีฮิปโปโปเตมัสนะคะ ก็มีฮิปโปทั้งหมดด้วยกัน 4 ตัวนะคะ ถ้าสนใจที่จะมาชมนะคะ สามารถเข้ามาได้ฝากท่านผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางด้านล่างได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยเนาะว่าอยากให้เราพาไปชมที่สวนจัดแสดงไหนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เฟิร์นสำหรับวันนี้นะคะทั้งวุ้นแล้วก็เฟิร์นนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย